สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำรถขาไถนะครับยี่ห้อนี้นะครับเป็นยี่ห้อที่ แบรนด์ดังจากประเทศอเมริกานะครับสินค้านะครับเป็นสินค้าคุณภาพนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เราจะมาแนะนำรายละเอียดให้ดูนะครับ วิธีการเล่นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตามที่เด็กนั่งอยู่นะครับคือ ลูกจะใช้ขาไถนะครับตัวเบาะนี่จะนิ่มนะครับ มีที่จับนะครับตรงนี้กันคว่ำข้างหน้านะครับผม สามารถถอดถอดเบาะตัวนี้นะครับมาเป็นหมอนหนุนได้นะครับผมสามารถ ไขไปได้สามร้อยหกสิบองศาเพราะล้อจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ สินค้านะครับผ่านการออกแบบนะครับ โดยเน้นถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม คือจะนิ่มมากนะครับตัวตัววัสดุก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ก็เสียบที่จับเข้าไปนะครับ ถอดมานอนได้นะครับวัสดุนิ่มมากนะครับ เรียกว่าเป็นรถขาไถที่ สวยนั่งนิ่มสามารถทำเป็นหมอนได้ด้วยนะครับผม แล้วเราดูรายละเอียดข้างข้างหลังกล่องกันนะครับผม ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวรายละเอียดสินค้านะครับสินค้านะครับเป็นสินค้าคุณภาพนะครับผม รายละเอียดสินค้าคือสินค้าคุณภาพนะครับผ่านมาตรฐาน ซี อี นะครับผมมาตรฐาน ซี อี คือมาตรฐานยุโรปนะครับความปลอดภัยของยุโรปนะครับ สินค้ามีจำหน่ายในหลายหลายประเทศทั่วโลกนะครับอาทิเช่นประเทศอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสสเปนเดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์โปรตุเกสอื่นๆนะครับผม ครับเป็นรถขาไถที่ ที่ถือว่าน่ารักมากเลยนะครับผม ไปได้สามร้อยหกสิบองศานะครับ สามารถทำเป็นหมอนหนุนได้ด้วยนะครับผม ตัววัสดุไม่ต้องกังวลนะครับยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอเมริกาวัสดุทำออกมาได้ดีมากนะครับผม ในเรื่องความปลอดภัยอย่างที่แจ้งไปมีการคว่ำข้างหน้ามีเขาออกแบบมาดีจริงๆอะครับผม เรียกว่าถ้าเกิดดูรถขาไถซื้อนี้ไปก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันครับเพราะว่าเรา ศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วว่าสินค้าไหนเป็นสินค้าที่ยอดฮิตครับตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ยอดนิยมเหมือนกันในประเทศอเมริกาและอังกฤษเป็นสินค้าที่ ที่เป็นรถขาไถที่คุณแม่หลายๆท่านให้ความไว้วางใจนะครับและมีการแนะนำอยู่ในเว็บบอร์ดหลายๆที่นะครับขอจบการแนะนำสินค้าแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ